สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาโชว์เปียโนตัวใหม่ และเป็นตัวโปรดของปาป๊าเอมี้เขาค่ะ เขาอยากมีไว้เพื่อเรียนเปียโน สร้างความผ่อนคลายในวัยเกษียณของเขา ตอนนี้เขาก็เกษียณแล้วค่ะ จุดเริ่มต้นก็มาจากเอมี่ที่เอมี่เขาเรียนเปียโนตอนเล็กๆนะคะ และตอนนี้เขาเอมี่เขารู้ตัวแล้วว่าเขาอะไม่ชอบเปียโน เขาไม่เหมาะกับเขาเปียโน เขาบอกว่าเขาชอบเล่นบาสมากกว่า และเขาก็มุ่งไปทางด้านบาสมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คือเขาก็ไปเล่นบาสแทนนะคะ กลายเป็นป๊าป๊าเขาก็มาหลงไหลการเล่นเปียโนแทนนะคะ ก็ลงทุนมากๆ ไปหาเปียโนดีๆ มาเพื่อจะมาฝึกซ้อมที่บ้านเลยค่ะ และตอนนี้เขาก็ได้หาเจอและเปียโนตัวโปรดของเขา ก็เลยมาดามตรงก็ถือโอกาสนี้เอาเจ้าเปียโนตัวโปรดตัวใหม่ของป๊าป๊าเขามาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ จริงๆแล้วเจ้าเปียโนตัวนี้ไม่ใช่เปียโนตัวใหม่หรอกค่ะ เป็นเปียโนมือสองของนักเล่นเปียโนมืออาชีพ ที่เขาอยู่อีกเมืองหนึ่งคือเมืองสตราสบูร์กทางเหนือของประเทศฝรั่งเศสเขตติดต่อกับประเทศเยอรมนี เปียโนตัวนี้ก็ origin ก็คือมาจากประเทศเยอรมนี ผลิตในประเทศเยอรมนีนะคะ แต่ตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วค่ะ เปียโนตัวนี้น้ำหนักมากเอาการอยู่นะคะ ก็ประมาณ สามร้อยหกสิบ กิโลกรัม มีอายุมาแล้ว สามสิบ กว่าปี ราคาปกติตอนนี้ราคาตลาดก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ยูโรนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าเขาซื้อมาได้ในราคาแค่ หมื่นสามพัน ยูโรเองค่ะ เจ้าของเก่าเขารีบขาย ปาป๊าเอมี้เขาก็รีบซื้อเหมือนกันค่ะ เหตุผลที่เขาขายก็ง่ายมากๆเลยก็คือเปียโนตัวนี้เป็นของพ่อเขา แต่พ่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็เลยคิดว่าไม่อยากจะเก็บเปียโนตัวนี้ไว้ เพราะเปียโนตัวนี้มันตัวใหญ่ แล้วก็เต็มห้อง เขาต้องการใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนเพิ่ม เขาก็เลยรีบขาย ก็เลยเราก็เลยได้ซื้อมาในราคาที่ถูกมากๆค่ะ ปาป๊าเอมี้เขาสนใจเปียโนตัวนี้มากๆ เขาลงทุนขึ้นเครื่องบินไปดูเลยนะคะ พอเห็นแล้วเขาก็ถูกใจเลย คือปิ๊งเลยอะค่ะ เขาก็เขียนเช็ควางมัดจำไว้เลย หนึ่งพันห้าร้อย ยูโร แล้วก็รีบกลับมาหาบริษัทขนส่งเปียโน ซึ่งการขนส่งเปียโนเนี่ยต้องใช้บริษัทขนส่งเฉพาะนะคะ เฉพาะที่จัดส่งเปียโนอย่างเดียว ค่าขนส่งเขาก็จะแพงมาก ค่าขนส่งที่เราต้องจ่ายไปนี่ก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ยูโร หรือประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆ ห้าหมื่น บาทของไทยเราอะค่ะ พอได้วันนัดส่งขนส่ง ป๊าป๊าเขาก็ไปทำเรื่องโอนเงินค่าเปียโนส่วนที่เหลืออย่างด่วนเลยอะค่ะ <laughs> เพราะเขาอยากได้มากๆค่ะ และตอนนี้เปียโนก็มาวางอยู่บนบ้านเราเรียบร้อยและมาตั้งอยู่ที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เต็มเปียโนเขาค่อนข้างใหญ่
Regarde, regarde, regardez ça.
แล้วก็เต็มบ้านกันเลยทีเดียวเชียว
Tu sais combien il y a de tonnes? vingt tonnes. vingt mille kilogrammes
โอ้โห
de traction.
อื้อหือ
Hmm.
อื้อหือ
Hmm.
อื้อหือ
Hmm. Ça aussi.
ส่วนเปียโนตัวเก่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ <laughs> แค่เจ้าของเขากำลังเห่อตัวใหม่ ตัวเก่าก็คงต้องย้ายออกหลีกทางไปอยู่ที่อื่น ให้ตัวใหม่เขามาอยู่ตรงที่ตรงนี้นะคะ ตัวเก่าเขาก็ยังดีอยู่ค่ะ เขาไม่ได้มีอะไรเสียหาย ไม่มีอะไรบกพร่อง เขาก็มีหูฟังที่เก็บเสียงได้ด้วย คือสภาพก็ยังดีแจ๋วอยู่เลย และเจ้าตัวเก่านี่แหละค่ะ ป๊าป๊าเอมี้เขาก็ยกให้แม่ตรง ให้แม่ตรงไปหัดเล่นเปียโนเป็นเพื่อนเขาด้วย จะเรียกว่าแม่ตรงโชคดีดีไหมคะ <laughs> ตัวนี้ตัวเก่าน้ำหนักก็ดีนะคะ น้ำหนักเขาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กิโลกรัม เราซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่ายูโร ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ขนส่ง เอ่อ เปียโนเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เปียโนทุกตัวไม่ว่าจะตัวใหม่ตัวเก่านะคะ เราก็ดูแลอย่างดี เราจะจ้างช่างมาเช็คเสียง แล้วก็มาดูว่าเปียโนเราอะตั้งถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีหนึ่งเราจะจ้างมาเขามาดู เอ่อ ปีละสองครั้งนะคะ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ เอ่อ ทำให้เขาอยู่ในสภาพที่ใช้ได้การปกติอย่างเงี้ยตลอดตลอดค่ะ ถึงเราซื้อมาใหม่ เราก็จะต้องจ้างช่างมาตั้งให้ใหม่ด้วยค่ะ และเดี๋ยวว่ามาดามตรงก็คิดว่าถือโอกาสนี้ได้เปียโนมาก็จะหัดเล่น แล้วถ้าเป็นยังไงเล่นเป็นยังไงคืบหน้าถึงไหน ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมต่อนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามรับชมครอบครัวของเอมี่ด้วยดีมาตลอด ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามชมเรื่องราวของเราต่อนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย